ยางที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยมันเป็นยี่ห้อ Vredestein เป็นซีรีส์ Centauro ST นะครับผมรู้สึกว่ายางตัวนี้มันทำให้ดูอ้วนกว่าเขาก็จะหายางตัวนี้มาเปลี่ยนให้พวกคุณนะราคาไม่แพงเลยแล้วก็แจ่มมากราคายางตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนมาอยู่ที่ สวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะฮะอยู่กับผมฟีนมนัสแล้วก็เจ้า CB650F นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา review และก็แนะนำด้วยนะเกี่ยวกับยางของรถบิ๊กไบค์เนาะคือผมเนี่ยไปเปลี่ยนยางคู่นี้มานะครับเปลี่ยนมาได้สักประมาณ 3-4 เดือนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะ review ให้ดูกันนะครับว่ายางที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยผมเปลี่ยนยี่ห้ออะไรแล้วก็คุณภาพเป็นยังไงนะครับคือยางในบ้านเราเนี่ยที่รู้จักกันมากๆเลยอย่างเช่น Pirelli Bridgestone Michelin IRC Yokohama แล้วก็ blah blah อีกเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ว่าผมเปลี่ยนยางมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้ยางยี่ห้อเหล่านั้นเลยผมใช้ยางที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่เคยใช้กันแล้วก็ผมเองก็ไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้มาก่อนเหมือนกันครับนั่นก็คือยี่ห้อ Vredestein มาทำความรู้จักยี่ห้อ Vredestein นี้กันนิดนึงนะคือผมเนี่ยไปดูบนเว็บไซต์ Official ของเขานะครับเขาบอกว่ายางของเขาเนี่ยเป็นสัญชาติเนเธอร์แลนด์แต่ว่าพอผมไปดู Made in นะมันเป็น Made in India หรืออาจจะเป็นของเนเธอร์แลนด์แต่ผลิตที่อินเดียอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูลายยางกันนิดนึงยางที่ผมเปลี่ยนมานะครับยางที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยมันเป็นยี่ห้อ Vredestein เป็นซีรีส์ Centauro ST นะครับเป็นยางประเภท Sport Touring เขาโฆษณาว่าเป็นยาง Sport Touring นะครับดูลายที่หน้ายางกันนิดนึงนี่นะครับอันนี้คือยางหน้าเนาะยางที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกราคาท้ายคลิปแล้วกันยางที่ผมเปลี่ยนมานะครับยางหน้าเนี่ยจะเป็นขนาด120เป็น 120/70 อะครับแล้วก็ ถ้าสังเกตที่ลายยางนะครับลายเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนยี่ห้ออื่นนะถ้าไปเทียบกับพวกยางสายฟ้านะลายเขาจะน้อยนะแล้วก็ไม่ได้กรีดลงไปลึกขนาดนี้นะครับแล้วก็สังเกตนะครับว่ายาง Centauro ST ตัวนี้นะครับมันจะมีจุดเนี่ย เป็นจุดอย่างเงี้ย เหมือนแบบผมขับไปเหยียบเม็ดชานมไข่มุกอะ คล้ายๆป่ะดูดิเต็มเลยข้างๆก็มีนะ ข้างๆนี้ก็มีจะเป็นจุดๆเหมือนกันนะครับ2จุดเห็นป่ะ แล้วเป็นอย่างเงี้ยรอบยางเลยนะเขาโฆษณานะว่าลายยางนี้นะครับมันจะรีดน้ำได้ค่อนข้างจะดีอ่ะทีนี้มาดูยางหลังกันบ้างครับในส่วนของยางหลังเนี่ยจะเป็นขนาด 180/55 ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยคือเราจะมองเห็นว่ามันก็เหมือนยางปกติใช่ไหมมันดูแบบก็เหมือนยาง180 55 80/55 ปกติทั่วๆไปแต่ถ้าเรามาดูจากด้านหลังนะคือผมมามีโอกาสได้ไปจอดเทียบกับรถของน้องต้อมนะน้องต้อมที่ขับ ZX6 เนี่ยเขาใส่หน้ายาง 180/55 เหมือนกัน ผมรู้สึกว่ายางตัวนี้มันทำให้ดูอ้วนกว่า มันทำให้ดูอ้วนกว่ายางปกติทั่วๆไปมันอาจจะเป็นเพราะว่าลายบนยางมันออกแบบมาด้วยแบบ หลอกตาเราหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่พอไปจอดเทียบกับคันอื่นมันดูอ้วนจริงๆดูดิคือมันดูอ้วนมันดูเต็มมันดูแบบ อ้วนท้วมสมบูรณ์มากเลยอะซึ่งผมชอบมากเลยนะมาดูลายยางกันอีกนิดนึงสำหรับลายยางหลังนะครับก็จะคล้ายๆลายยางหน้าจะมีจุดเหมือนกัน จุดเหมือนกันเลยแต่ว่าจุดที่ต่างกันอะคือตรงนี้ ยางหน้าจะไม่มี เห็นปะจุดตรงกลางอะ เหมือนแบบอันนี้เหมือนขับไปทับชานมไข่มุกเต็มเลย <laughs> จุดเต็มเลยนะจะมีจุดนะครับแล้วก็ลายที่เขากรีดเอาไว้รีดน้ำเนี่ยตรงเนี้ยคือเต็มเลยเต็มมาก เฉลี่ยน่าจะประมาณ2เซน2กีด ไม่รู้เข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่านะคือ2เซนห่างกัน2เซนก็จะมี2กีดห่าง2เซนก็จะมี2กีดก็น่าจะประมาณนั้นนะ คือลายเขาจะแปลกๆกว่าชาวบ้านชาวช่องนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับยางทั่วๆไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครชอบลายไหนมากกว่ากันนะแต่ว่าถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าลายเนี้ย มันสวยดีอ่ะ มันสวยดีแล้วก็ พอไปมองปุ๊บมันก็รู้สึกชอบเลยแล้วก็ชี้ว่าเอาอันนี้นะทีนี้มาพูดถึง performance กันบ้างนะครับผมจะแยกเป็นใช้ตอนเช้าที่แบบแดดแรงๆนะครับแล้วก็ใช้ตอนค่ำที่ไม่มีแดดแล้วก็ใช้ตอนฝนตกมาที่ตอนเช้าก่อนคือตอนเช้าเนี่ยยางประเภทอะไรมันก็น่าจะวิ่งได้ดีนะในตอนที่มีแดดเพราะว่ายางค่อนข้างจะชอบความร้อน ถ้ามีแดดอะไรเงี้ยให้เขาค่อนข้างจะแบบ วอร์มยางได้ง่ายและขับได้ง่ายนะมันก็ไม่น่าจะต่างจากยางยี่ห้ออื่นเท่าไหร่นัก ทีนี้มาเป็นตอนกลางคืนบ้างเป็นตอนกลางคืนก็คืออากาศค่อนข้างจะเริ่มเย็นแล้วยางนี่ก็จะ วอร์มยากแล้ว ตอนแรกผมก็กังวลเหมือนกันคือใจเราก็รู้จักแต่พวกแบบ Pirelli ยางสายฟ้า Conti Mitas อะไรพวกนี้ใช่ป่ะแต่แบบผมใส่ยางยี่ห้ออะไรมาไม่รู้อะแล้วก็ไปวิ่งตอนกลางคืนเงี้ยครั้งแรกที่ลงถนนตอนกลางคืนนะกังวลเลยคือแบบมันจะใช้ได้ดีหรือเปล่าวะมันจะพลิกรถได้ง่ายหรือเปล่ามันจะลื่นลายบนถนนไหมอะไรเงี้ยแต่จากที่ลองใช้งานจริงๆนะครับต้องบอกว่าแจ่มเลย แจ่มมากด้วยราคาที่ไม่แรงแล้วก็ใช้ตอนกลางคืนได้ดีตอนกลางวันก็โคตรดี ก็เลยแบบถูกใจมากและทีนี้มาพูดถึง performance ตอนที่ฝนตกกันบ้างนี่คือเขาโฆษณาเลยว่าแบบยางเขาไล่น้ำได้ดีนู่นนี่นั่นนะผมก็เลยลองไปวิ่งลุยฝนจริงๆหลายครั้งมากต้องบอกว่ายางตัวนี้ ค่อนข้างจะรีดน้ำได้ดีกว่ายางตัวอื่นในเรทราคาเท่าๆกันต้องบอกประมาณนี้แล้วกันถ้าใครเคยโค้งขึ้นสะพานเงี้ย ถ้าแบบไปเจอยางที่ใหม่ๆเงี้ยเวลาคุณโค้งมันก็จะแบบเหวอๆใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือตอบสนองได้ดีเลยสามารถลงแบบลงลึกได้อะลงแบบงืด ก็ต้องบอกว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ที่แบบ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยถ้าถามว่าทำไมผมถึงใส่ยางยี่ห้อนี้นะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยหายางที่จะเปลี่ยนให้รถอะแล้วก็มองว่าแบบ ไม่อยากเปลี่ยนยางที่มันแพงจนเกินไปนะครับด้วยความที่แบบน้ำมันก็แพงอะไรก็แพงนู่นนี่นั่นก็แพงใช่ปะก็เลยอยากจะลดราคายางลงมาสักนิดนึงก็เลยไปตกลงปรงใจที่ตัวนี้ราคายางตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนมาอยู่ที่ 7,000 นิดหน่อยแล้วแต่ dealer นะแล้วแต่เจ้านะบางเจ้าก็อาจจะ 7,500 บางเจ้าก็ 7,000 เท่าไหร่ก็ลองไปคุยตามร้านดูนะครับเดินไปที่ร้านเลยผมว่ามันน่าจะเริ่มขายในหลายๆร้านแล้วแหละว่าแบบอยากได้ยาง Vredestein Centauro ST บอกเขาแบบนี้นะเขาก็จะหายางตัวนี้มาเปลี่ยนให้พวกคุณนะราคาไม่แพงเลยแล้วก็แจ่มมาก ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่ายางนี้เหมาะกับใครด้วยความที่ราคาไม่แรงนะครับก็ต้องบอกว่ายางนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากลดภาระค่าใช้จ่ายเนาะคุณไม่อยากเปลี่ยนยางแบบหมื่นกว่าบาทอะหมื่นกว่าบาทผมส่วนตัวผมนะเปลืองตังค์ เพราะว่าผมแบบไม่ได้ใช้วิ่งขนาดนั้นอะไม่ได้ใช้แบบไม่จำเป็นจะต้องใช้ยางขนาดนั้นอะผมวิ่งแบบ80 60 80 90 100เงี้ยวิ่งแบบคุณลุงอะใช้ยางขนาดนั้นมันก็จะดูแบบเกินตัวนะค่าใช้จ่ายก็ฟูเกินไปผมก็เลยใช้อันนี้ แค่ 7,000 กว่าบาท ด้วยความที่หน้ายางนะครับเขาเป็นหน้ายางแบบ compound มันจะแข็งกว่ายางปกตินิดนึงอ่ะจิกลงไปกึ๊ด อ่ะนี่จิกลงไปนะคือด้วยความที่อันนี้คือยังเป็นยางใหม่นะก็ยังจิกลงใช่ป่ะ เนี่ยยังจิกลงอยู่แต่ว่ามันจะไม่ได้จิกลงแล้วเป็นรอยเหมือนพวกแบบ Conti อะยาง Conti นี่จิกลงแล้วเป็นรอยแบบ ชัดๆเลยอะ ยางนี้เหมาะสำหรับคนที่เปลี่ยนมาแล้วก็ใช้งานบ่อยๆไม่ต้องใช้ทุกวันก็ได้นะผมมาใช้อาทิตย์เว้นอาทิตย์แต่ว่าในระหว่างอาทิตย์ผมก็มีการสตาร์ทมีการ warm รถ warm ยางนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดนะครับผมไม่ได้จอดแช่ ยางนี้ค่อนข้างจะไม่เหมาะสำหรับคนที่เปลี่ยนมาแล้วจอดเพราะว่าด้วยความที่เป็นยางแบบ compound นะครับถ้าคุณเปลี่ยนมาแล้วจอดเนี่ยหน้ายางมันจะแข็งไวมากแล้วเวลาหน้ายางมันแข็งไวมากแปลว่าคุณจะต้องเปลี่ยนยางไวมากขึ้นนะก็เลยไม่เหมาะสำหรับคนที่เปลี่ยนมาแล้วจอดนะครับแต่ว่ามันจะเหมาะมากสำหรับคนที่เปลี่ยนมาแล้วใช้ในชีวิตประจำวันใช้ทุกวันอะไรอย่างนี้นะใช้บนถนนผมบอกเลยตัวนี้แจ๋ว ยางนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ยางที่ใส่มาแล้วดูเต็มอ่ะดูแบบมันดูอ้วนโดยที่คุณไม่ต้องไปขยายไซส์ยางนึกออกป่ะคือบางคนอยากจะได้ยางที่มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมคุณก็ต้องไปใส่ยางขนาด190นู่นนี่นั่นซึ่งมันเป็นภาระกับรถนะครับแต่ว่าผมแนะนำคุณใส่ตัวนี้มานะคุณจะรู้สึกได้จากสายตาจากสัมผัสจากการขับขี่นะคุณจะรู้สึกได้เลยว่ายางมันดูใหญ่ขึ้นจริงๆเดี๋ยวถ้ามีเวลานะเดี๋ยวผมจะเข็นรถไปจอดอ่ะเดี๋ยวผมจะไปจอดข้างยางสายฟ้าแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูว่ายางเนี้ย ขนาดมันต่างกันมากไหมจอดคู่กับยางสายฟ้านี่อันนี้คือ Vredestein นะครับ Centauro ST และนี่คือยางสายฟ้า ขนาดยางเท่ากันนะครับ 180/55 นะทุกคนลองสังเกตดู เห็นปะ คือผมวางกล้องแบบ ระยะเท่าๆกันนะ จะเห็นว่ายาง Centauro นะครับ มันจะดูอ้วนกว่าปกติอะ อาจจะเป็นเพราะลายยางมันหลอกตาปะดูดิ น่าจะเป็นเพราะลายยางมันหลอกตานะ มันเลยดูอ้วนขนาดนี้นะครับ
ก็ประมาณนี้สำหรับราคาอันนี้พูดอีกทีนึงราคาอันนี้นะครับอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง2ล้อเลยพร้อมใส่พร้อมถ่วง 7,000 กว่าบาทสวยๆไม่แพงราคาดีใช้ได้ ทุกสถานการณ์ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมนะครับฝากกด like กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย